คุณมีโชคไหม โชคจากอะไรค่ะ จากไพ่สี่ใบนะหนึ่งสองสามสี่ค่ะ ให้เวลาคุณสามวินาทีนะคะ เลือกไพ่เอาไว้ในใจค่ะ แล้วฝากกดติดตามกดหัวใจค่ะหนึ่งสองสามใบที่หนึ่งค่ะ คุณมีเกณฑ์ไหมมีค่ะ มีเกณฑ์เสี่ยงโชคถูกถูกรางวัลนะค่ะแต่ถามว่ามาจากไหน อันนี้ลักษณะมันน่าจะมาจากตัวคุณเองหรือสัญชาตญาณหรือการการคุณที่คุณเลือกเองอะค่ะ ใบที่สอง ค่ะ ยังไม่มีนะคะ อาจจะต้องระวังเสียเงินด้วยเสียเงินให้กับบุตรหลานหรือบริวารค่ะ ใบที่สาม ถือว่ามีนะคะค่ะไหนจะเสี่ยงโชค ถ้าถ้าจากการเสี่ยงโชคเนี่ยจะมาจากเลขทะเบียนรถที่คุณใช้อยู่เป็นประจำค่ะ แล้วก็มาจากเหมือนการทำงานของคุณ ใบที่สี่นะคะ จะไม่ใช่เงินจากการเสี่ยงโชค แต่จะเป็นในลักษณะจากการทำงาน คุณเป็นคนไม่ได้อยู่นิ่งอะค่ะมีงานอยู่แล้วคุณก็ยังหางานเพิ่มค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องของการงานซะมากกว่า